สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแต่งหน้ากันนะคะ แต่แต่งหน้าธรรมดามันก็ basic ไป แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปแต่งหน้าตามคำบอกของเพื่อนๆ แล้วก็เหล่าบรรดาคนดังนะคะ แล้วก็ FC ของเรานั่นเองเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะทักหาคุณไอซ์นะคะ ดาว TikTok ของเรานั่นเองนะคะ เราก็จะทำการทักหาเลยเนาะโอเค วันนี้จะให้แต่งคิ้วสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ทักไปเลย ตื่นเต้นอะ สีม่วง Oh my god ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มแต่งกันเลยนะคะ อุ๊ย เริ่มมาคนแรกก็ จุกเลย สีม่วง เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งคิ้วสีม่วงกันนะคะ ไอ ดาว TikTok ของเรา ทำเอาเราซะแบบ เริ่ม แล้วคนต่อไปฉันจะโดนอะไรวะเนี่ย มันจะรอดไหมเนี่ย คิ้วสีม่วง ชาลาได้แล้วนะคะ คิ้วอันแรกของเรา สีม่วง อ่ะรอดอยู่ เราไปเริ่มกันคนที่สองกันเลยค่ะ ไปเลย ทักหาคนที่สองของเรากันเลยนะคะ ก็เป็นคุณปลื้มนั่นเองค่ะ ก็ทักไปเลยเนาะ วันนี้เราจะได้คิ้วอีกข้างสีอะไรนะคะ โอ้ my god ตกใจแป๊บ คิ้วสีแดงนั่นเองนะคะ โอ้ my god ข้างหนึ่งสีม่วง อีกข้างสีแดง ตาย จบกัน แกล้งกันไหมเนี่ยแต่ละคน ก็สีแดงไปเลยสิคะ โอ๊ย ไหวไหมเนี่ย ตุยแป๊บ แม่ เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะแม่ เอารอดไหมเนี่ย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วอีกข้างหนึ่งของเราข้างนี้สีแดง โอ้ไม่ใช่ข้างนี้สีแดง ข้างนี้สีม่วง เออไปหมดละ เสร็จแล้ว ไปกันต่อค่ะ สังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้คนที่สามของฉัน ไปค่ะ คนที่สามของเรานะคะ ก็คือเพื่อนจากเวียดนามนะคะ บอกให้เราทาตาสีฟ้านั่นเองค่ะ โอเค thank you มากนะ my friend I love you Oh my god Oh my god Oh my god Oh I love it I love it so much คนที่สี่นะคะ ผู้โชคดีของมาร์ตินนั่นก็คือน้องโบลิ่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการทักหาน้องโบนะคะคำตอบก็คือ Oh my god ตาสีม่วง เหมือนฉันโดนต่อยอ่ะ เขาเลือกอะไรแบบไหนกันวะ หรือเขานัดกันมาหรอ ก็ก็คงไม่หรอกมั้งเนาะ เอ๊ะ หรือว่าใช่ คนที่ห้าของเราจะเป็นใคร ไปดูกันเลยค่ะ คนที่ห้าของเรานะคะก็คือคุณแซงนั่นเอง เดี๋ยวเราก็ทำการทักหาคุณแซงเลยนะคะคำตอบที่ได้ก็คือ ชาดา โอ้ยก็ยังโอเคขึ้นมาหน่อย ลิปสีชมพูบานเย็นค่ะ ก็ ธรรมดา ไม่ได้อะไร ก็ทาไปเลยนะจ๊ะ ก็ชมพูไปเลยสิคะ ฉันทำอะไรลงไป เอ้ย แต่ก็สวยนะ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไร ได้อยู่แปลว่า ก็ได้นั่นแหละ ทาดา ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซานี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามา ดี เอ็ม กันมาแล้วก็ทักแชทไปนะคะ ขอคำตอบจากทุกๆคนเลยว่าให้แต่งหน้าสีอะไร Makeup สีอะไร คิ้วสีอะไร แต่กับผลลัพธ์ก็ออกได้มาขนาดนี้ ก็ถือว่าโอเค ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ นี่นะคะชดา วันนี้ก็จบลงไปแล้วขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ทักมาบอกได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย